สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ Lamkatank นะครับผมเราก็จะมานำเสนอเรื่องประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ยังคงเหลืออยู่
ค่ะ
จริงๆแล้วคอมมิวนิสต์เนี่ยกับเผด็จการเนี่ยต่างกันนะครับผมแนวคิดคอมมิวนิสต์เนี่ยให้เรานึกถึงเมืองที่เป็นแบบเมืองในอุดมคติอะทุกคนเท่าเทียมกันก็คือไม่มีคนจน ไม่มีคนรวย
ไม่มีคนรวย
อ่าไม่มีใครเป็นทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่ง ทุกคนเท่ากันหมด สมัยก่อนนะมันจะมีคนที่ชนชั้นกรรมาชีพอะคือคนจน ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราแม่งลำบากจังวะอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จปั๊บอะก็อยากจะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้มันเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยเป็นฐานเสียงส่วนใหญ่ ลัทธิเนี้ยมันมาจากลัทธิคาร์มาร์กซ์คือคนที่เขียนลัทธิเนี้ยเป็นคนเยอรมัน
เยอรมัน
อืม
คือให้ทุกคนเท่าเทียมกัน เพราะเขามองว่าการที่มีแบบนายทุนอย่างเงี้ยมันจะทำให้ระบบอ่ะมันเกิดความแตกแยกกัน
อืม ความเหลื่อมล้ำใช่
ความเหลื่อมล้ำกัน เขาก็เลยคิดลัทธินี้ขึ้นมาว่า ถ้าเกิดคนทุกคนเท่าเทียมกันมันก็คงจะดี พอมันเกิดการที่แบบว่าทำให้ทุกคนแบบเท่าเทียมกัน ผู้ใช้แรงงานอ่ะ
อืม
ความรู้เขาน้อย
ค่ะ
เขาไม่ได้เข้าใจถึงโครงสร้างของลัทธิเนี้ยอย่างถ่องแท้เท่าไหร่
ค่ะ
แต่เขาพร้อมสนับสนุนถ้าใครทำให้วิถีชีวิตเขาดีขึ้นได้
อ่า
อืม
ก็จะเกิดการที่แบบหาผู้นำขึ้นไปปฏิวัติ
ค่ะ
พอสามารถปฏิวัติได้แล้วอะ
อ่าฮะ
มันก็จะกลายเป็นเผด็จการดื้อๆเพราะอำนาจอยู่ในมือเขาแล้วไงเออพอ
อ่า
อำนาจมันหอมหวน
อำนาจอยู่ในมือเขาแล้ว ใช่
หอมหวน
มันหอมหวนใช่
อืม
ก็จะกลายเป็นเผด็จการซะส่วนใหญ่นะครับผมผู้นำคนนี้มีสิทธิ์ใช้อำนาจได้เต็มที่เลย
อืม
ไม่ต้องฟังเสียงใครทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
ออกกฎหมายมาแล้วก็จะใช้กฎหมายนั้นให้ได้เต็มที่
อืม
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 โดยส่วนใหญ่เนี่ยเผด็จการเนี่ยเขาจะใช้เวลาปราบจลาจลภายในประเทศ คือจริงๆอะระบบเผด็จการเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้ว
ทำไม ครับ
จะอยู่ทั้งหมดเจ็ดปี
อืม
พอเจ็ดปีเสร็จปั๊บปราบปรามทุกอย่างหมดแล้วก็จะต้องลงจากอำนาจ
ถ้าเจ็ดปีแล้วไม่ลงนี่ได้ไหม
เจ็ดปีแล้วไม่ลงนี่ก็
ก็ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเลยครับผม คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่าคอมมิวนิสต์กับเผด็จการต่างกันยังไงครับ อันนี้คือคอมมิวนิสต์นะฮะข้อหนึ่ง
ก็คือทุกคนเท่าเทียมกันอันนี้คอมมิวนิสต์นะคะ
โอเค ครับผม
คอมมิวนิสต์ข้อสองก็คือไม่มีคนอดอยากครับ
ข้อที่สามก็คือไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรทั้งสิ้นทรัพย์สินเนี่ยเป็นของรัฐบาลทั้งหมดนะฮะ
อือฮะ
ข้อที่สี่ไม่มีศาสนาค่ะ
อ่าไม่มีศาสนาคือศาสนาเนี่ยมันจะทำให้คนเกิดความเชื่อ แล้วมันจะยากต่อการที่ผู้นำเผด็จการสร้างความเชื่อ ไม่มีสถาบันทางสังคม
อืม
อืม
อ่าไม่มีชนชั้นทางสังคม
ไม่มีรัฐและไม่มีรัฐบาล
ไม่มีรัฐบาล
ใช่
อันนี้คือเผด็จการนะ
ครับ
อำนาจอย่างที่บอกคือข้อแรกคืออำนาจอยู่ที่คนกลุ่มเดียว ไม่จำเป็นต้องฟังเสียงประชาชน
คือ อืม
แสดงออกมาไม่ได้ใช่
ใช่
สื่อก็ถูกควบคุม
ควบคุมกำจัดคนเห็นต่าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในคอมมิวนิสต์มันก็จะมีคอมมิวนิสต์ลูกผสมด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นจีน ถ้าใครไปจีนอ่ะไม่สามารถเข้าโซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์มเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างนะในแต่ละประเทศเนี่ยที่มันไม่เหมือนประเทศไหนบนโลกเลยประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมีกี่ประเทศบ้างครับ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้มีห้ ประเทศค่ะที่เป็นคอมมิวนิสต์แต่ถ้าจะให้เป็นคอมมิวนิสต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มีแค่เกาหลีเหนือประเทศเดียวค่ะ
อืม
เกาหลีเหนือนี่คือคอมมิวนิสต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็คือเมืองในอุดมคติ
ใช่ทุกคนเท่าเทียมกันหมด
เท่าเทียมกันจริง
ด้วยความที่เขาเป็นประเทศปิดเนี่ยบางทีคนในประเทศอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือสถานีโทรทัศน์มีกี่ช่อง
ๆสามช่อง
สามช่องที่เสนออะไรบ้าง
ก็เสนอแต่ข่าวของเขาอะค่ะ
หนึ่งคือข่าวสองสารคดีนะครับสามคือเชิดชูท่านผู้นำอินเทอร์เน็ตนะเขาใช้เป็นอินทราเน็ตคืออยู่กันภายในประเทศการค้าขายเนี่ยมันเป็นการจ้างหมดเลยไม่มีใครเป็นเจ้าของธุรกิจทรงผมนี่เขาห้ามออกแบบทรงผมเอง
อืม
เขาจะมีชาร์ตเลยเป็น
อ่าผู้หญิงยี่สิบทรง
อ่ะ
ผู้ชายยี่สิบทรง
อ่า
ต้องตัดแบบนี้เท่านั้น
ตรงเท่านั้น
ถ้าไม่ทำตามจะเป็นไงครับ
ได้แค่นี้
มันมีตำรวจครับผมเขาเรียกตำรวจตรวจทรงผมครับผมเหมือนสหฮะจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ผมเอาจากข้อมูลมาจริงๆเลยส่วนใหญ่อะคนที่ถูกจับจะเป็นพวกวัยรุ่น
ไม่ อ่า
เกาหลีใต้เนี่ยเขาจะส่งเป็นบอลลูนขึ้นไปแล้วก็ในนั้นน่ะจะมีหนังมีเพลงแม้กระทั่งขนมก็มีนะ
อืม
อ่า
เพื่อให้ทางฝั่งนู้นนะรู้ว่าเฮ้ยฝั่งเนี้ยเขาไปกันถึงไหนแล้ว
อืม
นี่เขาไม่เคืองกันเหรอประเทศ
ใช่ โอ้ยเครื่องมันเป็นจุดที่แบบ sensitive มากจุดเนี้ย
อืม
ผมเคยไปด้วยจุด
อ๋อ
checkpoint เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นห้องที่เขาใช้คุยกันระหว่างประธานาธิบดีเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้
อืม
อ่าเป็นพรมแดนไร้ซึ่งการครอบครองเขตที่แบบคุยทางทหารอ่ะ
อืม
อ่าสามารถที่เข้าไปได้นักท่องเที่ยวก็เข้าไปได้นะตรงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะเขาจะให้ครอบครัวระหว่างคนเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้อ่ะ
มาเจอกัน
ที่ภาคจะมาเจอกันใช่
อ
อืม
เออื
ม
พอเจอกันเสร็จปั๊บอะพอครบเวลาก็จะแยกย้ายต่างคนก็ต่างร้องไห้
เออน่าเศร้าอ่ะ
ใช่ คือเราก็บอกว่าเหตุการณ์พวกนี้มันจะเลือนหายไปเรื่อยๆ เพราะว่า generation คนมันจะห่าง พอมันห่างแล้วมันก็จะไม่เกิดการแบบสนิทสนมกันเหมือนเดิมแล้ว
ล้มหายตายจากกันไป
จะมีแต่คนยุคเก่าๆเนาะที่แบบปีหนึ่งเขาจะมีวันหนึ่งป่ะให้ให้มาเจอกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ปีหนึ่งหนึ่งวันใช่ อะไรอีกครับที่เกาหลีเหนือมีแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบไม่เหมือนที่อื่น เกณฑ์ทหารสิบปี
อ่ะ
เป็นเกณฑ์ทหารที่ยาวนานที่สุดในโลกนะครับ คนเกาหลีเหนือเกณฑ์ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
อืม
นะฮะ แล้วก็เข้ากรมใช้เวลาเข้ากรมเป็นเวลาสิบปี
อื
แต่ผู้หญิงเนี่ยจะเกณฑ์แบบการสุ่ม
ม จับใบแดงเอิงใบดำ
พอเวลาได้ใบแดงปั๊บเข้าไปเลยเจ็ดปี
อือหื
อ่า มันเลยเป็นการเกณฑ์ทหารที่ระยะเวลายาวนานที่สุดในโลกนะครับ
อ
อีกอย่างนึงคือไทม์ไลน์ของเกาหลีเหนือเนี่ยช้ากว่าเกาหลีใต้ครึ่งชั่วโมง ทั้งที่เป็นประเทศเดียวกันนะ อีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือคิมอิลซอง คือผู้นำคนแรกของเกาหลีเหนือ เป็นประธานาธิบดีตลอดกาลไม่มีใครล้มล้างได้นะฮะ
อ่าฮะ
เริ่มนับเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเป็นปีที่หนึ่งเนี่ยก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง พอเขาเริ่มเป็นประธานาธิบดีอ่ะสิ่งที่เขาทำคือปฏิทินเขาใช้วันนั้นเป็นวันที่หนึ่งเลย
กำหนดขึ้นมาใหม่เลย
ก็คือวันที่หนึ่งของเกาหลีวันที่หนึ่งของประเทศเนี้ยก็คือวันที่เขาขึ้นครอง
กำหนดขึ้นมาใหม่ ใช่ ก็คือเป็น วันที่เขาขึ้นครองเขาเรียกว่าปฏิทินชูเช่อีกอย่างก็คือกัญชา
เราจะเห็นได้ตามข้างทางเลยนะได้ยินว่าทหารนะนิยมสูบกัญชา
อ่า เรื่องสูบกัญชา
เวลามีการเลือกตั้งอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้สมัครอ่ะเพียงคนเดียวนะ
เลือกเป็นพิธี
อ๋อเป็นพิธี
คือหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบเกาหลีเหนือหรือไม่ว่าจะเป็นลาวมีชื่อว่าอะไรครับ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนค่ะ
อ่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชา
ประชาธิปไตย
ใช่ประชาธิปไตยนะสาธารณรัฐประชาธิปไตยเกาหลีเหนือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแต่ทำไมถึงเป็นคอมมิวนิสต์เพราะเขามีระบบเลือกตั้ง
ประชา ประชาธิปไตย ใช่
แต่การเลือกตั้งของเขาเนี่ยไม่มีคู่แข่งเป็นเหมือนแบบเราเล่นเกมแล้วโกงเกมอะแล้วเราชนะทุกครั้งคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเวลาเลือกตั้งท่านผู้นำทุกคนเลือกท่านคิมจองอึน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเมืองในอุดมคติแล้วก็ในเมืองเนี้ยจริงๆแล้วก็มีเกิร์ลกรุ๊ปนะฮะเกิร์ลกรุ๊ปชื่อโมรังบองอ่
อืม
โมโมรังบอง
า
สมาชิกทุกคนเนี่ยท่านผู้นำจะต้องเป็นคนเลือกเอง
เกาหลีเหนือเนี่ยเขาจะสตาร์ฟคือเพลงเนี่ยก็จะเป็นเพลงแบบอารีดังอะไรอย่างเงี้ยพอประเทศเป็นคอมมิวนิสต์นะมันก็จะเกิดการสตาร์ฟไว้แบบนั้นเนื่องจากโคคาโคล่าเนี่ยคว่ำบาตรประเทศที่เป็นที่เป็นคอมมิวนิสต์ก็เลยไม่ทำธุรกิจกับสองประเทศ
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรรู้ไหมฮะ
เกาหลีเหนือ
กับ Cuba อ่าเพราะฉะนั้นเกาหลีเหนือเนี่ยก็เลยคิดค้นโค้กมาในแบบฉบับของตัวเอง
เหนือ สูตรของตัวเอง
ถูกต้องเป็นโคคาโคล่าผสมแบบโดยเฉพาะมีความหวานมีความอะไรขึ้นมาเพื่อ ใช้ภายในประเทศเป็นอีกประเทศที่ผมอยากไปอย่างเงี้ยนะฮะคือเกาหลีเหนือเนี่ยเวลาไปเนี่ยรู้สึกว่าจะไปลงที่ปักกิ่งจะมีเที่ยวบินคือเที่ยวบินเดียวคือบินจากปักกิ่งไปเกาหลีเมื่อก่อนนะเขาจะยึดนะจะยึดโทรศัพท์อะไรไว้ที่สนามบินเลยแล้วแล้ว
อยากไปเหมือนกัน
อืม
เวลาไปเนี่ยคือตอนนั้นนะผมหาข้อมูลว่าตอนนั้นผมอยู่ปักกิ่งแล้วผมสนใจว่าเฮ้ยผมอยากไปมากเลยมันจะมีเที่ยวบินสายการบินเขาด้วยเป็นสายการบินกอโยมั้งคอโยแอร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นของเกาหลีเหนือขึ้นไปแล้วมันจะมีหนังสือพิมพ์ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับท่านผู้นำหมดเลยคือมันเป็นด้วยความที่เป็นประเทศปิดคือเวลาไปเนี่ยมันก็จะต้องแบบยึดโทรศัพท์กล้องเวลาเวลาออกมาก็ต้องมาตรวจสิ่งที่เขาจะตรวจคือภาพท่านผู้นำที่ถ่ายอ่ะคอหายหรือเปล่า
คือต้องเป็นภาพที่เต็มเต็ม่
เต็มตัวหรือเปล่าใช เขาจะต้องเป็นภาพที่เต็มตัวเท่านั้นแล้วเขาจะมีสายสืบอยู่ทั้งประเทศเลยนะเวลากลางคืนเขาก็ห้ามออกไปเดินเองนะต้องไปกับไกด์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เวลาคนขี่จักรยานผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องหยุดหยุดจักรยานแล้วก็จูง
อืม อืม
เหมือน
เพื่อผ่านรูป
อืม
เหมือนให้ความเคารพอะไรเงี้ยเหรอ
ให้ความเคารพ
ใช่ใช
อืม่
คือต้องทำความเคารพรูปท่านผู้นำโบโบไม่แน่ใจว่าเคารพแบบไหนไหว้หรืออะไรแต่ว่าคือเป็นสิ่งที่ต้องทำเลยอะถ้าไม่ทำคือผิดกฎหมาย
อืม เหมือนอย่างว่าการการผิดกฎหมายเนี่ยมันจะมีหลายอย่างเช่นกางเกงยีนก็ผิดกฎหมาย
อืม
วัฒนธรรมตะวันตกก็ผิดกฎหมายแล้วการผิดกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีเลเวลของการผิดกฎหมายอยู่
อืม
ค่ะ
ถ้าร้ายแรงที่สุดนะคือการดูสื่อจากเกาหลีใต้เนี่ยการลง่โทษคือมันไม่ได้ลงโทษแค่คนที่ดูนะครับมันย้อนหลังไปนะสามชั่วโคตร
ใช สามรุ่น
อ๋อ
สามรุ่นนะฮะ
คือรุ่นพ่อรุ่นอะไรอย่างงี้ก็จะโดนไปด้วย
อ่าผมไม่แน่ใจว่ารุ่นลูกรุ่นตัวเองแล้วก็รุ่นพ่อ
อืม
ใช่
แต่เขากำหนดมาแล้วว่าสามรุ่นที่จะโดนทำโทษแล้วในอดีตก็คือมีนักเตะนะฮะเกาหลีเหนือนะฮะที่ไปแข่งโอลิมปิกนะฮะแล้วนักเตะไม่กลับ
สาม
ประเทศนะแล้วคราวนี้คนที่โดนทำโทษเนี่ยก็จะ
ลี้ภัย ก็คือคนที่อยู่ที่บ้าน
เป็นครอบครัวที่อยู่ใช่
อืม
ก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะท้ายที่สุดก็ขอบคุณนะครับสำหรับ อี พี นี้เนาะ
เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับผมแล้วก็อยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรนะครับก็บอกเราที่ใต้
ใช
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์
่ใช
ได้เลยค่ะ
ใช่ค่รับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ